ร้าน DD-Accessories นะครับ มารีวิวชุดแปลงหน้า Ranger 22 Next Gen นะครับ แปลงเป็นชุด Raptor นะ อันนี้เป็นกันชน มาทั้งตัวอะไรกันชน แล้วก็กระจังหน้า มีไฟ 3 เม็ดนะครับ ไฟสิวให้เรียบร้อย มีคิ้วล้อให้เรียบร้อยเป็นทรง Raptor นะ เหมือนทรง Raptor ทรงห้างทั้งหมดเลย เป็นงานดิบสีดำ เป็นพลาสติก PP ทั้งหมดเลยนะคนไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ มาทั้งชุดนะ ราคาไม่แพง นี่กันชนทั้งตัว งานสวยๆแจ่มๆกระจังหน้า ขายึดมาพร้อม มาครบชุดอย่างนี้เลยนะ กันชนกระจังคิ้วล้อ สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ร้าน DDaccessories นะครับ ขอบคุณครับ